สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูกลองชุด ที่ใช้อยู่นะคะ ตัวนี้เป็นแฉโซโทนนะคะ ตัวนี้ที่ใช้อยู่เป็น Snare DW นะคะ รุ่น Performance นะคะ สีทองนะคะ ใช้เป็นกลอง CMC นะคะ แต่ตัวนี้ทำการเปลี่ยนตัวถัง bass drum นะคะ เอาของ j o b a k i นะคะ ขนาดถัง 20 นิ้วนะคะ มา adapt ใส่ค่ะ ตัวนี้เลยแล้วก็ pad นะคะ เป็นของ UFIP นะคะ อันนั้นเป็นแฉเอฟเฟกนะคะ ฟังเสียงค่ะ เอฟเฟกของ UFIP นะคะ นี่เลยเรามีมือ test เบาๆค่ะเบาๆเบาๆค่ะ อ่ะขอฟังเสียง ride หน่อยค่ะ ride โซโทนหน่อยค่ะ
อันนี้ลูก
ride โซโทนค่ะ
Crash effect โอเค เอา snare snare ลูก snare ลูกดิ
นี่
DW
นี่ค่ะเสียง
DW DW นี่เอาพอขึ้นแค่ให้ snare ครับ snare snare ด้วยครับ นี่ครับเอาทองทอง
กระเดื่องคู่เป็นของ Mercury นะคะ นี่ค่ะ
ขอมขอม
ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้นะคะ ชอบก็ฝากช่องกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แกะสายออก ดึง ซิป